ตอนปฏิบัติการกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจ ไทย/เซาท์ซูดาน นับตั้งแต่วันที่ 14 สิงหาคม 2560 ที่องค์กรสหประชาชาติได้เสนอขอรับการสนับสนุนกองร้อยทหารช่างก่อสร้างทางระดับจากกองทัพไทยให้เข้าร่วมในภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติในสาธารณรัฐเซาท์ซูดาน ณ เมืองจูบา สาธารณรัฐเซาท์ซูดาน ซึ่งมติครม.ขณะนั้นได้ตอบรับเข้าร่วมภารกิจให้จัดกำลัง 273 นายไปปฏิบัติภารกิจอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งปัจจุบันในผลัดที่ 5 ได้เข้าร่วมวางกำลังตั้งแต่เดือนสิงหาคม ปี 2567 ที่ผ่านมา สำหรับการปฏิบัติภารกิจหน่วยได้รับมอบหมายให้ดำเนินการซ่อมปรับปรุงเส้นทางระยะทางรวม 541 กิโลเมตร โดยเฉพาะเส้นทางมุนตริ มาวโร รุมเบก แมปเปอร์ ซึ่งส่งผลให้หน่วยทหารที่ปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพ สามารถใช้เป็นเส้นทางเพื่อส่งกำลังบำรุง ขนส่ง รวมทั้งเป็นเส้นทางเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจลาดตระเวน เพื่อรักษาความสงบและความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ความขัดแย้ง ตลอดจนหน่วยงานต่างๆ ของสหประชาชาติ สามารถเข้าไปให้การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ให้กับประชาชนในพื้นที่ นอกจากนี้ ประชาชนท้องถิ่นยังได้รับประโยชน์จากการปฏิบัติของหน่วย จากการใช้เส้นทางปรับปรุง และหน่วยได้สนับสนุนการพัฒนาชุมชนตามเส้นทาง โดยใช้ขีดความสามารถทางการช่างของหน่วย ในการปรับปรุง ซ่อมแซมอาคารเรียน และอุปกรณ์การเรียน รวมถึงการเผยแพร่ความรู้ด้านการเกษตร โดยยึดหลักเกษตรทฤษฎีใหม่อีกด้วย ในขณะเดียวกันกองบัญชาการกองกำลังภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติในสาธารณรัฐเซาท์ซูดาน ได้รับมอบหมายงานทางการช่างในค่ายพักสหประชาชาติให้กับหน่วยในการก่อสร้าง ปรับปรุงและซ่อมแซมอาคาร สิ่งปลูกสร้าง หรือระบบสาธารณูปโภค เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยในชีวิต และส่งเสริมสุขอนามัยในสนาม รวมถึงสนับสนุนความอยู่รอดของเจ้าหน้าที่องค์กรสหประชาชาติ และทหารหน่วยต่างๆในพื้นที่ปฏิบัติการ เช่น การก่อสร้างแนวรั้วกระสอบทราย เพื่อป้องกันอาวุธยิงเล็กตรง การปรับปรุงระบบระบายน้ำ การก่อสร้าง การปรับปรุงอาคารที่พักของเจ้าหน้าที่ การซ่อมแซม ปรับปรุงสนามบิน และลานเฮลิคอปเตอร์ เป็นต้น อย่างไรก็ตามกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจ ไทย/เซาท์ซูดาน ยังคงปฏิบัติภารกิจเพื่อสันติภาพ ในฐานะตัวแทนประเทศไทยอย่างเต็มขีดความสามารถ และดำรงความต่อเนื่อง ในการสร้างความสัมพันธ์อันดีในพื้นที่ เพื่อสานต่อภารกิจด้านความมั่นคง